วันนี้มาทำข่าวติดตามสภาพน้ำท่วมที่บ้านบึงอีเฒ่ากับบ้านท่าแกเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นเราเนี่ยเนาะ มาเห็นคู่แฝดคู่หนึ่งมาเห็นคู่แฝดอ่ะคุณครูถามหน่อยคนเสื้อสีส้มเนี่ยชื่ออะไรรายงานตัวที่ลูกรายงานตัวสิชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรเด็กชายอะไร
ชื่อว่าอะไรลูก
ทวีเรื่องอะไรนะ
ให้เขาเล่าเองเลย
ทวีจันแก้ว
เออสุทวี
สุขทวีจันแก้วนะครับใช่ไหมลูกมีครับด้วยสิตอบคุณครูคนนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
สุภกิจจันแก้ว
สุภกิจจันแก้วนะลูกเนาะอายุเท่าไหร่แล้วคนเสื้อสีส้มนี่ใครเป็นพี่เป็นน้อง
8 ขวบ
8 ขวบครับ คนนี้แหละครับ
เท่ากัน
เท่ากันเลยเพราะว่าเป็นแฝดเนาะ
ลอยมานำ ไป ว่ามาเนี่ยไป
อันไหนลูกอันไหน ใครแข่งมาก